สวัสดีครับ นี้เราจะเป็นคลิป การ สร้างข้อสอบปลายภาคนะครับ จะเป็นการนำเข้า คะแนนในแต่ละแบบทดสอบนะครับ เพื่อทำเป็น แบบทดสอบเพื่อปลายภาคนะครับ ไปที่ งานแบบทดสอบนะครับ อันนี้ ผมผมตั้งชื่อก่อนนะครับ ตั้งชื่อเป็น test ก่อนแล้วกันนะครับ test อันนี้ให้เป็น ยี่สิบ คะแนนนะครับ สมมติปลายภาค ยี่สิบ คะแนน อยู่ในหมวดหมู่ไหน ถ้าถ้าถ้าท่านตั้ง คะแนนไว้เป็นหมวดหมู่ก็สามารถเลือกได้นะครับ จะอยู่ใน หมวดแบบทดสอบหรือ อยู่หมวดปลายภาคนะครับ ข้อหัวข้ออยู่ไหน อยู่ปลายภาคก็ใส่ปลายภาคนะครับ ทีนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ คลิกมาที่ blank quiz ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะตั้งชื่ออ่ะผมผมเป็น test ก่อนแล้วกันนะครับ สมมติตรงนี้เราใส่เป็นอะไรแล้วก็ตั้งชื่อให้เหมือนกันก็ได้นะครับ นี่ผมใส่เป็น test ก่อนนะครับ เพื่อจำลองอ่ะตรงนี้เราก็ใส่ชื่อนามสกุลนะ สมมติเราจะนำเข้านะครับ นำเข้าคำถามนะครับ เราก็มาเลือก อ่าสมมติ ใน สมมติเราจะเอาหน่วยที่หนึ่งเข้าไปนะครับ เราก็มาเลือกหน่วยที่หนึ่งนะครับ ลองเปิดดูก่อนนะครับ หน่วยที่หนึ่งสมมติว่าเรื่องนี้เราก็ก๊อปเรื่องชื่อเรื่องไปนะครับ C Control V ก๊อปไปแล้วเราก็มาวางนะครับ เพราะ ฟอร์มแบบทดสอบมันมีเยอะนะครับ Control V มันก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราเลือก ที่เราต้องการฟอร์มที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกสมมติผมเลือกไป ห้าข้อนะครับ เลือกไปห้าข้อแล้วก็กดนำเข้านะครับ กดนำเข้าตรงนี้เราอย่าลืมใส่ชื่อนามสกุลด้วยนะครับ เพื่อเด็กจะได้ใส่ชื่อนามสกุลเข้ามาได้นะครับ นี่ ตรงนี้ตั้ง ชื่อสกุลนะครับ ตรงนี้เป็นคำตอบสั้นแล้วก็จำเป็นนะครับ อันดับแรกนะครับจำเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ ห้าที่เรานำเข้าเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มันมี การนำเข้าครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ในแบบทดสอบต่อๆไปมันจะสเปะสปะนะครับ มันจะจัดไม่เป็นระเบียบนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีเทคนิคผมได้ลองดูนะครับ ให้ อาจารย์ไปที่เพิ่มนะครับ ครั้งที่หนึ่ง เพิ่มสองครั้งนะครับ แล้วก็เลือกอันรองสุดท้ายนะครับ แล้วก็กดนำเข้าอีกทีทีนี้คะแนนก็จะเข้ามาต่อจากข้อนี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยผมลองหลายครั้งแล้ว คะแนนจะเข้ามาอยู่หน้าแรกนะครับ อยู่หน้าแรกเลย อยู่ด้านบนเลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาจัดข้อมาอีก เพราะว่าในเรื่องนั้น หน่วยนั้นมันอยู่ในหน่วยที่สามที่สี่ซึ่งเป็นลำดับถัดไปเงี้ยนะครับเอามาอยู่ ข้างบนนะครับ มันมันก็จะเป็นการ ไม่เป็นระเบียบนะครับในการ จัดทำ ข้อสอบหรือแบบทดสอบนะครับ ก็ให้ทำอย่างที่ว่านะครับ ก็สร้างหลอกขึ้นมาก่อน แล้วก็ให้ตรงนี้นำเข้านะครับ ลองดูนะครับ ทีนี้ผมจะเอา แบบทดสอบในหน่วยที่สองและ ในหน่วยที่สองนะครับ เราเปิดดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะก๊อปชื่อมันนะครับ ก๊อปชื่อตัวนี้ไป เสร็จแล้ว ก็ไปที่ฟอร์มตัวนี้แล้วก็ ไปวางนะครับ มันก็จะขึ้น ฟอร์มที่เราต้องการนะครับ ถ้าเรามาหาบางทีมันเยอะนะครับ เพราะว่าเราสร้างแล้วเราเซฟไว้ในไดรฟ์ ในโฟลเดอร์ที่ Classroom เนี่ยมันเยอะนะครับ เราเลือกมันก็จะเข้ามา ตามฟอร์มแบบทดสอบที่เราต้องการทีนี้เราจะเลือก สมมติเราเลือก เจ็ด แปด เก้า นะครับ สมมติเราเลือกก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบเข้าไปนะครับนำเข้า กดนำเข้าเข้ามา ทีนี้มันก็จะมาเรียงต่อกันนะครับนะครับ มันจะไปเรียงข้อหก เจ็ด แปด เก้า ทีนี้ ไอ้ที่เราทำหลอกมันไว้เนี่ยเหมือนมันมีบั๊กไงก็ไม่รู้มันจะไปโชว์ด้านบนตลอดเลยนะครับ อันนี้ที่เราไม่ต้องการเนี่ยที่เรา คลิกบวกเข้ามาเราก็ลบทิ้งนะครับ ครับเห็นไหมเราจะได้เรียงข้อที่เรียงกันแล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ มันก็จะเร็วในการ เลือกแบบทดสอบในแต่ละหน่วยมาทำเป็นข้อสอบปลายภาคนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ในการนำเข้า แบบทดสอบเป็นข้อสอบปลายภาคครับ